สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตกปลาแนว Stream fishing
อุ้ย
วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตกปลาแนว Stream fishing หรือว่าตกปลาลำธารน้ำไหลนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆก็จะมีเป็นชุด spin 1 ชุด แล้วก็ bait อีก 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวขอรีวิวชุด spin ก่อนละกันครับผม ที่เห็นบ่อยมากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวแรกๆเลยที่ผมเริ่มทำคลิปตกปลาแนว Stream fishing แล้วก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นตัวนี้ตัวแรกเลยของผม ก็จะเป็น อาบูคาร์ดินัล 33 นะครับ อาบูคาร์ดินัล 33 ตัวนี้ของแต่งแทบจะไม่มีอะไรเลย มีแค่ spool ตื้นลูกเดียว แล้วก็แต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวลดเสียงของ ISO หรือว่า iOS นี่แหละครับ แค่นี้เลย แล้วก็ใส่สาย PE 0.4 ก็ตีได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ แต่นานๆก็ใช้ทีหนึ่งตัวนี้อาบูเหมือนกัน แต่เป็นอาบูคาร์ดินัล C3 ครับ ตัวนี้เป็นสีดำล้วน ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่สายไว้ เคยใช้ 2-3 คลิปครับ เห็นสภาพมันสวยดี ก็เลยไม่อยากเอาไปลุยมาก กลัวจะเป็นรอย ก็เลยเก็บไว้ในตู้ครับ ตัวนี้อาบูคาร์ดินัล C3 ไซส์เขาจะใหญ่ รู้สึกว่าเหมือนจะใหญ่กว่า 33 นิดนึง ส่วนตัวเนี้ยเขาจะเป็น spool ข้างนอก เห็นไหม spool เขาจะอยู่ข้างนอก ส่วน 33 spool เขาจะอยู่ข้างใน อยู่ในถ้วย 33 นี้จะเป็นปีเก่ากว่า ปีลึกกว่าครับ เห็นไหมครับ spool ก็จะอยู่ข้างใน สองตัวนี้ สปินที่ผมใช้อยู่ ที่เหลือก็จะเป็น bait ตัวแรกก็ที่น่าจะเห็นกันบ่อยก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ Shimano Calcutta 51 ครับผม หรือว่าที่เรียกว่า CQ 51 ครับ ถ้า 50 เขาจะหมุนขวา ส่วน 51 จะหมุนซ้ายครับ สีทองสวย สายในรอกก็ PE 0.4 YGK เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ที่ของแต่งก็จะเป็นที่แต่งไว้สำหรับเหยื่อเบานะฮะ ก็จะเป็น spool เอวิลสีดำข้างใน แล้วก็ลูกปืน 3 ลูก แล้วก็แต่งคลิกเสียง คลิกเสียง แล้วก็ภายนอกก็จะเป็น แต่ง knob ครับ แล้วก็แป้นกด ประมาณนี้เลยครับผม ไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะครับของผม ไม่ได้เน้นหล่อ มาก เพราะว่าสภาพมันแบบ ลุยๆอ่ะ ส่วนมากก็จะแต่งเพื่อตีเหยื่อเบา โดยเฉพาะเลยแค่นั้นเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Megabass ครับ นี่ Megabass Zonda ตัวนี้ เดิมๆเลยครับผม เป็นรอกแท้เดิม พร้อมกล่องได้มาพร้อมกล่องเลยตอนนั้น สภาพดีเลยครับ ตัวนี้เขาแต่งแค่ spool ลูกเดียว เปลี่ยน spool เป็น spool ตื้น ส่วนลูกปืนอะไรเหมือนเดิมหมด เฟืองอะไร เดิมหมดเลยครับ แต่งอย่างเดียว เอ้ยสองอย่าง แต่ง spool เปลี่ยน spool กับคลิกเสียงแค่นั้นเลย ครับ ของผมทุกตัวต้องใส่คลิกเสียง เพราะว่าผมชอบ ปลากัดแล้วก็เขากระชากทีหนึ่งขอให้มันได้ยินเสียงสักหน่อย ตัวเล็กแค่ไหนก็ ได้ยินเสียงหน่อยก็ยังดีครับ แล้วก็ตัวต่อไปที่ใช้ อยู่ปัจจุบันตอนนี้เพิ่งได้มาล่าสุดครับ Smith Plucker ครับ สีเขียว หมุนซ้าย หมุนซ้าย กดข้าง กดข้างเพื่อที่จะ free spool แล้วก็ตีครับ ตัวนี้ของแต่งก็2อย่าง spool เพื่อที่จะตีเหยื่อเบา แล้วก็ คลิกเสียง ขาดไม่ได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ สายในรอกก็ PE 0.4 YGK เหมือนเดิม ครับผม รอกก็หมดแล้วครับประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นรอกงานอาจิงานชายฝั่งก็ไม่ได้เอามารีวิวครับ เพราะว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง แต่มันก็จะมีตัวเบอร์ Vanquish เบอร์ C 2000 ที่ผมเอามาเล่น ในงานน้ำไหลงาน UL อยู่บ้าง แต่ไม่ได้เอามารีวิวครับ เพราะว่าผมวันนี้จะเน้น แนวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยครับผม ส่วนคัน ที่ผมใช้ประจำเลย นี่ คัน ปลาติดตอครับผม ด้ามปลาติดตอ แล้วก็ชุดนี้ตัวนี้ก็เป็น ปลาติดตอครับ แล้วก็ ตัวหนึ่งที่มีนะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ก็ ปลาติดตอครับผม ตัวหนึ่งตัวนี้เป็นเขากวาง เขากวางเขากวาง ไม้สลามั้งครับ แล้วก็อลูครับ ปลาติดตอเหมือนกัน ก็ ด้ามหนึ่ง ตัวนี้ไม้สเตบิไล สีแดง แล้วก็รีซีสก็ไม้สเตบิไลเหมือนกัน หัวอลูครับปลาติดตอ อีก ตัวหนึ่งก็ ไม้ตัวนี้ไม้ผมไม่แน่ใจนะผมได้มือสองมาตัวนี้ไม้ก๊อก ปลาติดตอเหมือนกันครับ แต่ตัวเนี้ย แบงค์เขาถอดไม่ได้เพราะว่าเขาอัดน้ำยามาเลยแน่นเลย ตัวนี้เขามากับ ชุด สี่ท่อน ผมได้มือสองมาครับ สี่ท่อน ย้ายแบงค์ไม่ได้เอาแบงค์ไปใส่ด้ามอื่นไม่ได้ ต้องใส่กับแบงค์ชุดนี้อย่างเดียว แล้วก็ที่เหลือ ที่ผมใช้ชอบใช้ประจำเลยนะฮะ สองชุดนี้ครับ ชุดนี้แบงค์ เป็นของผมให้น้าเบียร์แกบิวให้ น้าเบียร์สตรีมบิวครับ อยู่ภูเก็ต ให้แกบิวให้ แล้วก็เอามาประกบกับ ของนาตอ เวลาเราสั่งด้ามของนาตอนาตอก็จะให้ตัวด้ามมาแล้วก็ตัวนี้มาครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า บางคนเรียกว่าเดือยบางคนเรียกว่าตัวต่อ บางคนก็เรียกอะแดปเตอร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเอามาสวมกัน แล้วก็เราส่งตัวเนี้ย ไปให้ช่างใส่ blank ให้บิวให้หรือว่าเราจะสั่งที่นาตอทีเดียวเลยก็ได้นาตอมีตัวเลือกให้ นาตอปาติดต่อครับส่วนผมสั่งแค่ด้ามมาแล้วก็ผมส่งตัวนี้ไปให้นาเบียร์แกก็บิวมาให้ สเปคกันนี้ที่ผมใช้ประจำเลยนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ ความยาว blank รวมด้ามอยู่ที่ประมาณ3 ฟุต 7ครับที่เห็นผมใช้บ่อยมากที่สุด ที่คัน เนี่ยเรียวๆเงี้ยคันบางคนเรียก ไม้จิ้มฟันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ผมชอบใช้ ผมสั่งที่นาเบียแกมีเบส1อันแล้วก็สปิน1อัน3 ฟุต 7หมดเลยท่อนเดียว เวลาเดินทางก็ถอด ชุดนี้แล้วก็เดินทางบางทีก็ใส่ไปเลย ประมาณนี้ครับ ส่วนสายที่ผมใช้เลย หลักๆเมื่อก่อนที่เข้าวงการใหม่ๆผมใช้ 0.8 แล้วก็รู้สึกว่ามันตี เหยื่อไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ก็ลดลงมา 0.6 แล้วก็ใช้ไปใช้ไปปลาเราบ้านเรามันตัวเล็กนี่หว่าปลาบ้านผมนะ ตัวเล็กแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใช้ 0.6 นี่หว่าถ้าเราลดลงมา 0.4 อะไรเงี้ย ทำให้เราตีได้ smooth ขึ้นแล้วก็ เหยื่อก็พุ่งขึ้นแม่นขึ้นปลาก็ไม่ได้ 0.4 เขาก็ได้แบบไม่ได้สู้อะไรมากมายก็กำลังสมศักดิ์ศรีอยู่ ก็เลย ลดจาก 0.6 ลงมา 0.4 ทุกวันนี้ว่าจะไป 0.2 อยู่กำลังคิดๆอยู่เดี๋ยวรอสาย 0.4 ชุดเนี้ยเปื่อยหมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่าจะไป 0.2 อยู่ดูครับ สายที่ผมใช้หลักๆเลยก็จะเป็นยี่ห้อ เนี่ยครับ YGK ครับ ตัวไหนก็ได้ที่เป็น YGK ตอนนั้นตัวนี้หาของไม่ได้ก็เลยได้ตัวนี้มา พอตัวนี้หาของไม่ได้ก็ได้ตัวนี้มา ตัวไหนก็ได้ครับที่เป็น YGK หรือไม่ก็ถัก 4 ก็ได้ถัก 8 ก็ได้ได้หมดเลยครับ 0.4 นะที่ผมใช้เพราะว่าปลาบ้านผมไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าถ้าปลาบ้านของเพื่อนๆอะไรเงี้ยตัวใหญ่ก็อัพไป 0.6 ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นแม่น้ำใหญ่ๆแล้วก็มีปลาใหญ่อยู่ก็ 0.6 0.8 ได้เลยส่วนบ้านผมก็ 0.4 0.3 0.2 กำลังสนุกครับ ที่ผมใช้ก็ YGK ก็เพราะว่ามันลื่นครับ มันลื่นนะ โอเคเลย ส่วนสายฟูโรครับ ผมใช้ 8 ปอนด์ตัวนี้ครับ 8 ปอนด์เคยใช้ 4 ปอนด์แล้วรู้สึกว่าปลามันกระชากทีหนึ่งเวลาเขามีแรงจังหวะแรกที่เขากัดเขาพร้อมกระชากก็บางทีก็ขาดเลยก็เลย 8 ปอนด์ดีกว่าครับ ส่วนกิฟ ชุดกิฟที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Evergreen ครับผม ตัวนี้เบอร์ 00 ครับ ตัวนี้ใช้ง่ายที่สุดแล้ว เท่าที่ผมใช้มา บางตัวเคยใช้แล้วก็มันบีบยากครับ พอมันบีบยากก็มันเปลี่ยนเหยื่อไม่ค่อยทันใจก็เลยมาจบที่ตัวนี้ครับ ของดีคอยอะไรก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับ แต่ผมซื้อมาทีเดียวก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เคยใช้ดีคอยอยู่ โอเคเลยเหมือนกัน แต่วันนั้นน่ะดีคอยน่าจะของหมด ผมก็เลยได้ตัวนี้มา 50 ตัว ก็ยังใช้ไม่หมดเลย Stream ใช้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานอาจิอะไรเงี้ย จะเปลืองมาก เพราะว่าหินลงไปบางทีไม่ได้ปลาหรอก โดนหินขาดหมด ส่วนงาน stream ที่ผมใช้เนี่ยงานน้ำมันไม่ได้ลึกมาก คราวนี้เวลาเราเหยื่อเราติดตออะไรเงี้ยเราลงไปปลดได้ก็เลยไม่ได้เปลืองอะไรมาก พวกชุดอุปกรณ์ปลายสายหลายๆอย่างเหยื่ออะไรเงี้ยครับ แล้วก็อะไรอีก สวิงที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลย สวิงงานณโอม สวิงเมืองเลยครับ สวยครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย กระเป๋าใส่เหยื่อครับ แล้วก็ชุดนี้สำคัญที่สุดผมว่านะ ผมเอาไปทุกครั้งที่ออกหมายไม่ว่าไกลหรือใกล้ ชุดนี้สำคัญมาก มีอะไรบ้างก็ 1 ตัวปลดได้ทุกอย่างครับ เล็กๆสั้นๆ เพราะว่าปลาเล็กปลาไม่ใหญ่มาก ตัวคีบสปิดลิงครับ ตัวนี้ต้องติดไว้ เวลาคีบ ตาเบ็ด คีบห่วงอะไรเงี้ยครับ ตัวหนึ่งตัวตัดครับผม 3 อย่าง ปลดตัดทางสปิดลิงปลด ปลาคีบปลาตัดสายแล้วก็ทาง ปลดตัดทางครับตัวนี้ ติดตัวตลอด เวลาออกหมายครับ ห้อยไว้ พอมีชุดนี้ก็สะดวกมากขึ้นครับเวลาเจอปัญหาอะไรเงี้ย ครับ ผมก็ จะเอาแขวนไว้ ที่ คอตลอดเลยเวลาออกหมาย ติดไว้ตลอดครับ ส่วนเหยื่อ เยอะมาก <laughs> เหยื่อปลั๊กเหยื่อป๊อป pencil spoon ถ้าวันนี้รีวิวก็น่าจะยาวมาก เดี๋ยวไว้คลิปถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องเหยื่อกันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งกระเป๋า ชุดนี้เวลาออกทริปใหญ่ๆ กระเป๋า Feelfree ครับ Feelfree 15 ลิตร เหลือเฟือครับ15 ลิตร ดีนะเวลาเจอน้ำลึกครับกระเป๋าเนี่ยช่วย เป็นชูชีพให้เลย ลอย พอลงน้ำลึกปุ๊บอุ้ยลอยว่ะ ลอย ส่วนตัวผมว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะเจอกระเป๋านี้เลยก็เลยลอยไปตามน้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขาดไม่ได้เลย กล้องครับ กล้องตัวนี้ แขวนคอตลอด DJI Action 5 Pro ตัวนี้เลยครับที่เพื่อนๆเห็น คลิปผม ใส่คอประมาณนี้ อันนี้ ถ่ายตลอดเวลา <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์ ครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม เพื่อนๆอยาก รู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปยาวให้ เพราะว่า มีแต่คลิปสั้นผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวครับผม เวลาไปตกปลาอะไรเงี้ยส่วนมากนะครับเวลาผมออกหมายผมจะออกแบบผมว่าง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยก็ไปออกหมายก็เลยไม่ได้ทำคลิปยาวเพราะว่าปลามันไม่ได้เยอะบางทีออกไปได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยตัวหนึ่งก็เอามาลงคลิปสั้นได้แล้ว บางทีออกนานๆที่จะออกทริปแบบยาวๆทริปทั้งวันอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ไป เวลาไปก็ 2-3 ทริปแล้วว่าจะถ่ายคลิปยาวมาให้เพื่อนๆชม ก็ได้ตัว2ตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ย เดี๋ยวมันไม่สนุกอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าทริปไหน สนุกสนุกมันๆได้ แค่5ตัวขึ้นไปเดี๋ยวผมทำคลิปยาวให้เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้ด้วย ว่าเราเริ่มยังไงใช้ยังไง เจอเหลี่ยมอย่างนี้ใช้อะไรใช้เหยื่อแบบไหนครับ เดี๋ยวช่วงนี้เพราะว่า บ้านผมน้ำมันเริ่มแห้งแหละก็ปลามันเริ่มน้อย แล้วก็ออกทริปครั้งหนึ่งก็ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่ได้ตัว2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ได้เอามาลงคลิปยาวครับเดี๋ยวว่าวันไหนที่แบบ น้ำดีๆฝนตกดีๆปลาขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไปแล้วก็ได้คลิปยาวๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ครับส่วนตัวผมอยากทำคลิปเหมือนกันอยากทำคลิปยาวอย่างเช่นอย่างเงี้ย ก็มันก็จะได้แบบอรรถรสอีกอรรถรสหนึ่ง มากกว่าดูคลิปสั้นบางคนก็ชอบดูคลิปสั้นบางคนก็ชอบดูคลิปยาวส่วนผมได้ชอบดูเพื่อนๆนะชอบดูเพื่อนๆบางทีก็ดูคลิปยาวเอ้ย เราน่าทำเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ดูคลิปสั้นเอ้ยของเราก็ เราทำอยู่แล้วคลิปสั้นเพราะเราอะชอบทำคลิปสั้นอยู่แล้วเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยว จะหาโอกาสหาปลาเยอะๆมาให้เพื่อนได้รับชมกัน ครับผม วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ